สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาอีกครั้งกับรายการรู้แล้วต้องแชร์นะคะ วันนี้ฝ้ายจะมาพูดถึงวิธีติดต่อโรงงาน หรือว่าขั้นตอนในการสั่งผลิตสินค้าสำหรับคนที่อยากมีแบรนด์เป็นของตัวเองว่ามีขั้นตอนอะไรบ้างค่ะ
ร่วมจัดทำโดย สบู่สมุนไพร สบู่ Vipada และ SPY Cosmetic รับผลิตสบู่และครีมบำรุงผิวทุกชนิด
ขั้นตอนที่1นะคะ ก็คือแจ้งคอนเซปต์กับทางโรงงาน ว่าเราอยากจะผลิตสินค้าประเภทอะไร หรือว่าอยากมีสารสกัดตัวไหนที่อยากใส่ลงไปในผลิตภัณฑ์ของเราค่ะ ขั้นตอนที่2นะคะ หลังจากที่เรามั่นใจแล้วว่าเราจะผลิตสินค้าตัวนี้ ทางโรงงานก็จะมีการประเมินราคาคร่าวๆให้ทราบ ซึ่งราคาก็จะแตกต่างกันตามสารสกัดที่เราต้องการ หรือว่าจำนวนขั้นต่ำในการสั่งผลิตด้วยค่ะ ขั้นตอนที่3นะคะ ทางโรงงานจะมีการผลิตตัว test ขึ้นมาให้ทดลองใช้ก่อน ว่าชอบหรือว่าไม่ชอบตรงไหน ซึ่งก็สามารถเพิ่มเติมเรื่องสี เรื่องกลิ่นตามความต้องการได้เลยค่ะ ขั้นตอนที่ 4 หลังจากที่เราปรับสูตรได้ตรงตามความต้องการแล้ว ก็สามารถชำระเงินมัดจำก่อนการผลิตได้เลยค่ะ ขั้นตอนที่ 5 เรื่องของบรรจุภัณฑ์ การออกแบบแพคเกจจิ้งหรือว่าฉลาก ทางโรงงานก็มีบริการรับออกแบบนะคะ แต่ว่าถ้าใครมีบรรจุภัณฑ์หรือว่าทีมออกแบบเอง ก็สามารถทำได้เองเช่นกันค่ะ ขั้นตอนที่ 6 ดำเนินการขอขึ้นทะเบียนอย.ตรงส่วนนี้ทางโรงงานจะดำเนินการให้ทั้งหมดเลยค่ะ หลังจากที่ทำการขออย.เรียบร้อยแล้ว ก็จะเข้าสู่กระบวนการผลิตค่ะ ขั้นตอนสุดท้าย เมื่อทำการผลิตเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทางโรงงานจะทำการจัดส่งสินค้า พร้อมกับชำระเงินส่วนที่เหลือจากที่มัดจำไว้ แล้วทีนี้เราก็จะได้เป็นเจ้าของแบรนด์นั่นเอง เป็นไงกันบ้างคะทุกคน ฟังดูเหมือนยากใช่ไหมคะ แต่ว่าจริงๆแล้วง่ายมากๆเลย ถ้าใครมีข้อสงสัยหรือว่าคำถามก็สามารถพิมพ์บอกใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ฝ้ายกับรายการรู้แล้วต้องแชร์ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ